นะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับตอนนี้มาอยู่เกม Lost Saga เหมือนเดิมนะฮะเล่นเล่นแล้วชินนะฮะเพราะใกล้จะยศดอกแล้วทั้งทีนะฮะก็ต้องเล่นให้สะใจนะ อืม อู้ อือหือโหด เจ๊คนนี้เขาโหดนะ นะฮะใครอยากเล่นก็เล่นเอานะฮะใน Garena นะฮะเล่นเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก เวลครับเวลยาว อ่ามาต่อเลยโอ้โหยังไม่จบ รอบเมื่อกี้แพ้นะฮะผมเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะ แม่ เล่นตัวนี้ พะทะเทวดากันหรือไงวะเนี่ย จับไม่โดนจับเรียบร้อย อืมโดนคอมโบอืม อืมเฮดตกรอบเดียวจอดเลยเหรอ นานนี่นะโดนจุกเลยนะ อือ เออมันยังโหดไอ้ที่ skill ระดับโกด เอ่อไม่เห็นด้วยแล้วกัน ทำไมต้องเห็นด้วยเนี่ยจริงไหม ตึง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 อ้าวทีมเราชนะเนี่ยเย็ดเคอยู่กับทีมคนนี้นะฮะเราก็ หายใจสบายตูดนะฮะ โอ้ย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 สปริงไว้แล้ว นะเราก็เป็นสาย support นะก็คอยสนับสนุนเพื่อนในระยะนี้ก็พอแล้วนะฮะ อืม อืม แต่ไม่ช่วยเพื่อนเราเรามันก็ไม่ใช่เราสิ โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ โห ตีหนักอย่างนี้ รีบไปเปล่า อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืมวงแตกวงแตก อืม โอ้ไม่โดน อืมอย่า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 คิดจะเล่นอย่าคิดจะเล่น โอ้ย แฟนตาซีจังเลย อย่าอย่าแซ่ยาแซ่ยาแซ่ยาอย่าแม่งตามมาจังเลย อืม อืม โอ้คุย <laughs> รอด เพื่อนช่วยพอรอด โอ้ย ไอ้แซ่ นี่อย่างนี้มึงเล่นอย่างนี้มึงก็ลองของแล้ว อืมอืม อืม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  กูคิดว่ากูมีซิกอยู่อย่างเดียวหรือไงฮะ อืม โอ้โหมึงมาอัปปะกึกกึกอะไรเปล่า แซ่แซ่ยาไอ้ โอ้ยโอ้โหแซ่ครบเลย มึงมาทั้งแซ่ทั้งตระกูลเลยเนี่ย ชิบหายมันเล็งเราละ เฮ้ยมา โอ้ยโอ้ยยังมีจับ กูไม่รอดตั้งแต่โดนแซ่จับแล้วล่ะ แหมเล่นเอาอย่างนี้จุกนะเนี่ย อืมเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยโอ้ยยังจะเล่นเสื้ออีกคิดได้ไงว่ามาเล่นเสื้อตอนนี้อือหืออือหือ สามตัวลุมชะกรรมแซ่มึงจับเอ้ยมึงเล่นจับอย่างนี้ไม่ต้องให้ปล่อยให้ใครแล้วล่ะ แหมจับไม่เว้นด้วย แล้วชนะได้ไงวะเนี่ย อุ้ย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  โอ้ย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  โอ้โห แม่งรวมวิชากันเลย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อน มาอยากเล่นตันก็ตันมาโอ้โอ้ ไม่ตันแหละ ตันเหรออืมเล่นตันนักใช่ไหม แจกนกพิราบให้ด้วย อืมนิ้วละลอยนะมึงโอ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย อ๋อโอ้ไม่ตาย กูแดดได้ กูแดดได้ <laughs> ทำอะไรวะ แจมด้วยดิเอ้ย โอ้ ทำอะไรเนี่ย ชิบหายพาเพื่อนแพ้ มาประเทศเลยกู อืมตายเลย จัดดีกว่า เอาอะไรมาแทนดีวะเนี่ย อืม ใส่ปีกเลยนะ มันจะเท่ปะเนี่ยใส่ก็ใส่ <laughs> เน้นความเท่ เขาเน้นต่อสู้เราเน้นความเท่นะฮะ อืม บอกแล้วไม่มีใครรอดหรอกถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ แม่งจับลายเรียงตัวเลย ยังไงอ่ะ พวกกูก็มีเทวดาเอาดิ จะจะอะตกเหรอ เอาดิ เทวดาก็โหดนะฮะ โหดพอๆกับแส้นะฮะ แต่แส้จะได้เปรียบเพราะมันยาวกว่านะฮะ อืม นี่ไงล่ะ อืม โอ้โห มีการจับให้ศัตรูเขา รักศัตรูมากเลยนะเนี่ย มีการจับให้ศัตรูไม่ตกด้วย นี่เค เปลี่ยนปีกกลายเป็นปีกไอ้นี่แล้วบวกเซตมันเลยกันนะ นะศัตรูสามตัวนะฮะ ลุมหนึ่งนะฮะ แต่เขายศกับโกนะฮะ เขาเลยมีความสามารถเหนือชั้นกว่า จับไหม จับเรียบร้อย อือ นะผมเลยอยากได้เทวดามากๆตบตบ อืม ขึ้น ขึ้น อยู่ตื้นๆไว้ อืม โอ้โห มีการพ่นไฟแถบอุ๊ยจะทันไหมทัน ทันเว้ย เขารอเวลาหมดนะฮะ ผมอยากรู้จริงๆ เวลาหมดเขาจะชนะเปล่า <laughs> ไรเฟิล ไรเฟิลติด ไรเฟิลติดนะฮะ อู้อยากเห็น อยากเห็น อยากเห็น ดูดิ เขาจะทำไงนะฮะ เขาทำอะไรฮะ ไล่เวท ศัตรูมีไรเฟิลทองฮะ มันทองอลามเลย เฮ้ยเฮ้ย เป่า อืม มีการเปลี่ยนตัวให้ศัตรูไม่ให้รับรู้เลยนะฮะ ตอนนี้เขาลำบากใจมาก อุ๊ยจะโดนแล้ว ไม่รอด เฮ้ย รอดเว้ย ไม่รอด เออ โดน อืม ว่าแล้วสักวันก็ต้องไม่รอด เก่งหมุนเนี่ยไอเนี่ย ไรเฟิลพร้อมเลย อาวุธปิดเกมเพียบเลย อยู่เอียงเลย โอ้โห ดี เอ็กซ์ ดี เลยเหรอ มาการ์ตูนแฟนตาซีเลยนะมึง นะ เราก็ต้องอย่าตายเร็วนะฮะ คอยสนับสนุนเพื่อนนะฮะ อืม ชาร์จเข้าไปเรื่อยๆฮะ ชาร์จเข้าไปเรื่อยๆ นอกจากไอ้แส้เนี่ยที่มันตีกูตีกูตังเลย โอ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง อือหือ ไม่ต้องรุมกันก็ได้ รุมทีกูปวดขี้เลย น่า เอาอีกแล้ว ไอ้ตัวแดง มึงเอาเหรอ อือฮึ มึงจะบวกลบคูณหารเหรอ แหม เล่นให้กูตั้งตัวก่อนสิ โอ้ย เอากูจังเลยเอากูจังเลย มาดิมาดิมาดิ มาสิมาสิมาสิ กูมองซ้ายมองขวาใครตีกูตีกลับอ่ะ ตีกลับเลย ตีกลับด้วยหืมหืมใครจะมาอีก อีกสักตัว ยกเลิกโอ้ย skill กู มึงเอา skill กูคืนมา เอา skill กูคืนมา เอา skill กูหมดเลย เอา skill หมดเลย เอา โอ้พวกตาย เออลุมกูอีกแล้ว มันเล่นกูอีกแล้ว โอ้ยดาบยาวจังเนาะ อ๋ออ๋อไม่อย่าสามัคคี โอ้ <laughs> คิดว่ากูจะไปทางนั้นเหรอ โอ้ยแซ่ กูเห็นแซ่กูขนลุกเลย เออ เย้ฆ่าได้เปล่าเย้วู้ เอ๊ะ แก้แค้นได้แล้วในที่สุด ในที่สุดก็ แพ้ <laughs> ฆ่าแซ่ได้กูก็พอใจแล้ว เป็นไงล่ะหนาวเกินแล้วรู้จักกูน้อยไป ฆ่าแซ่ได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเกือบตายเลย แพ้อนาถนะอายเขา นะเอาไว้เจอเอ้ยอย่าพึ่งดีกว่านะเราไป นี่หน่อยนะฮะ เราไปทำอะไรฮะไปดูสาวครับ ไม่รู้นะฮะเสียงช็อตชูชูเจลวิวาชูไอช็อตเสียงอย่างเงี้ยมันหายไปยังนะฮะผมก็แก้ให้มันไม่ช็อตหรือเปล่านะฮะ อ่า นะฮะเอาไว้เจอกัน part หน้านะฮะจะมีอะไรถ่ายในเกม Lost Saga ก็ แวะกันมาดูนะฮะโอ้โหเท่จริงๆเอาไว้เจอกัน part หน้าครับโอ้จะพูดซ้ำทำไมเฮ้อ นะฮะ จะถ่ายอะไรไม่รู้นะฮะอาจจะถ่ายเออไมครับวิธีวิธีแกล้งในเซิร์ฟนะฮะโอ้โห ชกทำไม โอ้โห มึงชกไม่เกรงใจกูเลย เอากลับไม่โดนกลับไม่โดน อืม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 โอ้ย กูจะฝากไว้นิ้วลอย หนีดีกว่า